สวัสดีครับผมเจฟนะเว้ยนะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม EP นี้ผมจะพามาดูรถ Harley Davidson Sport Glide ที่สำคัญคือเป็นสเปคอเมริกา คันแรกและอาจจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นของอเมริกาผลิตนะครับผมเป็นรถพี่ชายผมเองเดี๋ยวผมพาไปดูเลย เดี๋ยวเราเรียกเจ้าของรถมาอธิบายดีกว่า ว่ามันแตกต่างจากสเปคไทยยังไงนะครับผมขอเชิญพี่ป๊อกครับผมสวัสดีครับพี่ป๊อกอันนี้พี่ป๊อก Immortal นะครับผมเจ้าของรถ Sport Glide คันนี้นะครับผมสวัสดีพี่ป๊อกครับผม
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นพี่ชายผมเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ได้
รีวิวรถพี่หน่อยพอรถพี่อ่ะมันเป็น
ครับผม
Sport Glide ที่เป็นคันแรกหรืออาจจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยที่เป็นสเปคอเมริกา
ใช่
แล้วดูยังไงที่เป็นสเปคอเมริกาครับผมดูยังไง
ดูที่แผงคอนะฮะตรงนี้จะไม่เห็น
เอามือออก
มันจะซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยครับ
ซูมเข้าไป
เนี่ยครับ เป็น 1HD
ก็คือจะเป็น 1HD
ใช่ครับ
1HD ก็คือ Harley Davidson นั่นแหละ First HD สเปคอเมริกาถ้าเป็นของไทยหรือว่าเป็นของญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะเป็น
ครับ
5HD
ครับสเปคอินเตอร์เป็น 5HD ครับ
แล้วก็สเปคไทยก็เป็น MY
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ก็คือหน้าตามันจะไม่เหมือน Sport Glide นะครับผมเพราะว่าได้เปลี่ยนไปหมดเกือบทั้งคันเลยดีกว่าด้านหน้าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
ครับผมจากของเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นของบาจาดีไซน์
อันนี้กี่บาทพี่
อันนี้ 23,000 บาทครับ
มันดีกว่าไฟเดิมไง
เฟี้ยวกว่า
มันสว่างเลยใช่ไหมผมเห็นว่ามันสว่างมากนะครับ
สว่างกว่าสว่างกว่า ใช่ใช่ใช่
ทัศนวิสัยดีขึ้นในการขับรถนั่นเอง
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นโม่ง
ครับ
ของ
สมทรงครับผม
อันนี้มันเรียกว่ารุ่นอะไรพี่
หน้ากากของ FXR นะครับ
แต่ว่าเป็นงานของพี่อาร์สมทรง
ครับ ใช่ครับ เป็นงานของพี่อาร์สมทรง
เพราะว่า FR มันเป็นรถรุ่นเก่าแล้วถ้าจะหาซื้อก็
ใช่ครับ ค่อนข้างยาก
เน่าๆถลอกเราก็หลักแสน
ใช่ครับ
แต่อันนี้เราก็ทำงานไทยมาก็ประมาณ 40,000 นะตีไปเขาเรียกไฟอะไรนะ
ครับ ไฟตัดหมอกครับ เป็นของ SDC ครับ
ราคาเท่าไหร่ SDC เนี่ย
ประมาณ 5,000 ครับ
คู่ละหรือข้างพี่
คู่ละครับ
คู่ละ 5,000 ส่วนเบรกหน้าต้องมาดูด้านนี้ครับอันนี้เป็นเพราะไม่ได้เป็นปั๊มคู่นะครับอันนี้เป็นปั๊มเดี่ยวปั๊มเบรกล่างก็จะเป็น
ใช่
Beringer แบรนด์ที่คุ้นเคยนะครับผมแล้วก็เป็น Brembo Cafe อันนี้สายเบรกน่าจะเป็น SYB น่าจะใช่ใช่ไหมจำไม่ได้หรอก
น่าจะใช่
คนแต่งรถจำไม่ได้หรอกชุดหน้าที่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่พี่ประมาณคร่าวๆมันมีจานปั๊มไฟเลี้ยวไฟหน้าการเบรกการคลัตช์
<laughs> ใช่ ใช่ครับ เป็น Elite
ยูนิตโมโต
ครับผม แล้วก็กระจกเป็น n n s ครับ
แผงคอเขาปกติ
แผงคอเป็นของเขาแล้วก็ของไฟครับ
แฮนด์ FM นะครับไฟครับผม
ครับไฟ FM ครับผม
ชุดหน้าเดียวเท่าไหร่พี่คร่าวๆ
เขานี่ 34,000 แทนอีกประมาณ 5,000 เบรกก็ 9,000
เบ็ดเสร็จแล้วก็รวมปั๊มหน้าจานก็ประมาณ100,000อะคร่าวๆ100,000
แสน ครับ แสนได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยสำคัญเลยที่เห็นนี่ก็คือกองอันนี้กองอะไรนะพี่
กองของ Screaming Eagle ครับข้าวของทาชินครับ
ทาชิน
ก็ล้มก็ของบ้านเรา
กระลมบ้านเรา71
ครับ71ครับ7กะลาดครับ
นี่ที่สำคัญนะท่อซาวิกิ
ครับผม
นี่รุ่นไหนนะพี่ซาวิกิรุ่นอะไรนะ
ซากิอันนี้เป็นของ M8 อะครับ
ไม่รู้ชื่อรุ่นเหรอ
แคนนอนครับ
เจ้าของรถนี่มันแต่งรถเองป่าวะ เบาะนี่บ่งบอกเลยว่าป๊อกทำมาจากพี่อาร์ตสมทรงครับกระต่ายคู่อย่างนี้กระต่ายเอากันนะครับ
ใช่ พีอาร์ตรง คุณภาพใช้ได้ครับดีครับ
อันนี้ที่แปลกครับน่าสนใจเลยเพราะว่า Sport Glide จะไม่ใช่กระเป๋าแบบนี้นะครับ
ใช่
เป็นกระเป๋าอันเล็ก
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋า touring เอามาตัดตูดใช่ไหม
กระเป๋า touring ครับผม ใช่ครับเป็นทรง Diamond Back ครับ
ไดมอนด์แม็กคืออะไรพี่
เป็นกระเป๋าทรงเพชรครับผม
นี่โอเค
<laughs>
ถือว่าเฉียบอันนี้ก็มีปั๊มหลังนะครับเป็นจาน
ใช่
Beringer ปั๊มคาเฟ่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
กรอบทะเบียนซิ่ง
ครับเป็นซิ่ง
กรอบทะเบียนเล็กซิ่งนะครับอันนี้จะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่ในตัวแล้วก็มี shifter ของอะไรนะพี่อันนี้
Quickshifter ของ ECU ครับ ECU Shop ครับ
ของไทยเหรอ
ใช่ ECU Shop อันนี้เป็นตัวที่2
แพงไหมพี่
ก็ตัวติดตั้งก็ประมาณ 6,000 ครับ
มี touring ป่ะ
ผล touring ก็มีครับ
จะได้ซื้อใส่รถผมบ้าง
ครับใช้ได้เหมือนกันครับ
แล้วที่สำคัญเลยนะครับผมจะให้ดูลายไฟเนี่ยแหละที่ผมชอบคือลายไฟเนี่ยพี่เป็นคนคิดเองหรือพี่ชอบหรือว่าดูมาจากต่างประเทศ
คือ ตอนแรกก็ดูจากต่างประเทศด้วยแล้วก็ชอบด้วยชอบลายไฟไปบอกกับช่างสีว่าเราต้องการแบบสีประมาณนี้ทั้งหมดเลยรวมกระเป๋าด้วยก็ประมาณ 60,000
เอ้ยยังไม่ได้ลืมถามเลยลืมถามข้ามไปได้ไงเนี่ยเครื่องยนต์พี่โอ้ยลืมถามเครื่องยนต์เลยอันนี้เดิมหรือข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในมี cam ครับผม cam ตัวหนึ่งครับแล้วก็
สี่
475 ครับแล้วก็มีเกียร์ได
แล้วก็ เกียร์ได
ครับผม
มีอะไรหมกอีกไหม
บอกไว้บอกได้ไหม
มีกล่อง ก็หมกเหมือนพี่บอยนะครับพี่บอยก็ไม่บอกเหมือนกันที่หมกอะไรมานะครับ
<laughs> ครับ <laughs>
ก็ตามสไตล์ฮาร์เลย์ครับหมกกันเองครับเดี๋ยวรู้หมดเดี๋ยวแรงแซงหน้ากันนะครับผม
ครับ ครับ
ถ้าใครอยากขับรถ Sport Glide ที่เป็นเดิมๆที่ศูนย์ก็มี
ครับ
Power Station หรือ AS นะครับผมก็มี
ครับ
เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs>
แล้วผมจะถามพี่ป๊อกอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงชอบ
ครับ
Harley Davidson ครับ
ชอบเสน่ห์ของฮาร์เลย์ก็คือเสียงมันดุดัน
แต่ผมจำได้ว่าพี่ป๊อกไม่ได้มี Sport Glide คันนี้เป็นคันแรก
ใช่ครับก่อนหน้านี้
คันเก่าเป็น
รถไกด์ CVO ปี 13 ครับ
ตัวแค่นี้นะครับขับ Road Glide CVO นะครับ
<laughs> ครับ
มันเป็นรถที่ใหญ่มากนะครับผม
ครับ ครับ
ถามอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่ขี่ฮาร์เลย์นี่มาได้อะไรจากตาฮาร์เลย์กลับไปบ้างพี่แบบจากกลุ่มจากเพื่อนจากอะไรเงี้ย
อย่างแรกเลยคือได้มิตรภาพ ที่จากกลุ่มจะเป็นกลุ่ม Immortal เองไทยแลนด์หรือว่าเป็นกลุ่มอื่นกลุ่มพี่น้องกันทุกคนก็มีมิตรภาพที่ดีครับ แล้วเราก็ได้สนุกด้วยได้ท่องเที่ยวด้วย ครับผม
ผมกับพี่ป๊อกก็คืออยู่กลุ่มเดียวกันนะครับแต่แค่ ผมไม่ได้ผมทำรายการก็เลยไม่ได้ใส่แผ่นออกมาอะไรอย่างนี้เดี๋ยววันไหนนะครับพวกผมไปรวมตัวที่คลับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลับ
ครับ
Immortal พวกผมไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ความสนุกแล้วก็มีมิตรภาพแบ่งปันความสุขในการขับขี่ฮาร์เลย์ยังไงนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพี่ป๊อกมากนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ที่เอารถ สวยๆอย่างนี้มา ให้น้องๆชมแล้วก็ให้ผมได้ดูนะแต่ว่ารถคันนี้ไม่แรงเท่ารถผมหรอกครับผม เดี๋ยวไปเจอกันงานสุดตีนวันที่ 13 มีนาเดี๋ยวรู้เลยว่ารถป๊อกหรือรถเจฟเนี่ยใครจะแรงกว่ากัน แต่ถ้าใครอยากสอบถามหรือว่าอยากได้ความรู้ในการแต่งรถ เดี๋ยวขึ้นเฟซพี่ป๊อกให้นะครับผมเดี๋ยวด้านล่างนี้เราขึ้นไปให้ว่าเผื่อน้องๆอยากสอบถามว่าพี่ผมมี Sport Glide จะแต่งยังไงซื้ออะไรที่ไหน อะไรยังไงรบกวนตอบน้องๆหน่อยนะ
ได้ครับ ได้ครับยินดีเลยครับ
แล้วพี่ป๊อกเปิดร้านอะไรอยู่นะพี่
เป็นร้านเหล้าครับที่สุขสวัสดิ์39ครับพระประแดงร้านชื่อร้าน39 Music and Restaurant ครับแล้วก็ร้านวิป39แล้วอีกร้านหนึ่งก็
โอ้โหนี่ฝากเยอะจังวะ
ฝากเยอะฝากเยอะ ร้านละมูลบาร์นะครับลาดกระบังครับผม
มีละมุนบาร์มีวิป39
ใช่ครับ
แล้วก็มีนะ
39 Music and Restaurant ครับ
39 Music Restaurant นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นหน้าเพจให้แล้วกันเพราะเยอะเหลือเกิน ก็
<laughs>
ร้านเหล้าพี่ป๊อกก็ไปกินก็ได้ครับอยู่พระประแดงไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับหรือใครจะไปดูรถพี่ป๊อกก็จะจอดอยู่ที่ร้านนั่นแหละ
ครับ ครับผม ได้ครับเรียนเชิญได้เลยครับ
เรียนเชิญทุกคนนะครับผมก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมเจฟนะเว้ยนะครับผมฝากกดติดตามกด
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมว่า EP ต่อไปผมจะไปทำ เกี่ยวกับรถอะไรนะครับผมแต่ว่าเป็น2ล้อแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กบิ๊กไบค์
ครับ
หรือว่า Harley Davidson นะครับเราจะไปหารถสุดๆเทพๆสวยๆหรือไม่ก็แรงๆ ให้น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ชมกันนะครับผมถ้าไงขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ